สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ซึ่งเราว่างนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ทำงานนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาขอเปิด ประเด็นเกี่ยวกับ วันในของในหนึ่งสัปดาห์ว่าในวันแต่ละวันเนี่ย สิ่งที่คิด จะเกิดอะไรขึ้นแล้ววิธีแก้ไขกับมันคำตอบของมันเนี่ยคือเราจะมี วิธีแก้ไขแล้วก็วิธีปฏิบัติอย่างไรในของคนที่เกิดในแต่ละวันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะของคนวันเอ่อเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นคนที่เป็นธาตุไฟก็คือจะอารมณ์ ร้อนนิดนึงนะคะ เอ่อ เรามาดูกันดีกว่าว่าของคนธาตุ เอ่อของคนวันอาทิตย์เนี่ย เขาจะรู้สึกหรือว่ากำลังคิดอะไรอยู่สามใบนะคะ คนวันอาทิตย์เขาบอกว่าตอนนี้ <coughs> จะโดดเด่นมากเลยในเรื่องของความรักเขาบอกว่าความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์จะโดดเด่นมากเขาบอกว่ามันเป็นความรักที่เอ่อเข้ามาแบบว่าเหมาะสมกันทุกอย่างเลยแต่มันเป็น มันเป็นความรัก ที่เอ่อเขาเรียกว่าฉาบฉวยเป็นความรักไม่ใช่ความรักแต่มันเป็นความหลงนะคะเดี๋ยวถึงเวลาของมันก็จะ จรจากกันไปเองนะคะเขาบอกว่าให้ยอมรับความจริงให้ให้เรายอมรับความจริงในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเก็บกับความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะในเรื่องของความรักนะคะเอ่อเขาบอกว่าเราจะเป็นถ้าเราได้มาเราก็เหมือนเราจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้นำเอ่อเป็นผู้นำให้เขาเป็นคนที่คอยดูแลเขาเอ่อถ้าคุณต้องการอย่างนั้น คือคุณโอเคไปเลยกับเรื่องของความรักนะคะเขาบอกว่าจะมีความรักเข้ามาของคนวันอาทิตย์นี่จะโดดเด่นมากเลยเกี่ยวกับความรักแต่เป็นความรักแบบลุ่มหลงไม่เออเขาเรียกว่าอะไรอะผ่านมาให้จำเออเนาะผ่านมาให้จำแล้วถึงเวลาที่จะจรจากกันไปนั่นคือก็จะจรจากกันไปได้ถ้าคุณยอมรับในสิ่งที่เออ เป็นความเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นความจริงอะยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือคุณต้องเป็นคนเป็นนำเขาอยู่ตลอดเป็นคนให้ให้การช่วยเหลือเขาอยู่ตลอดถ้าคุณไม่พร้อมตรงนี้หรือคุณไม่ชอบตรงนี้คุณก็ไม่ต้องนึกถึงเรื่องนี้นะคะก็เป็นแค่ผ่านมาให้จำเฉยๆแล้วไม่ต้องมาจริงจังอะไรมากกับความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เอ่อก็ยังคงพูดเหมือนเดิม เอ่อกดติดตามเราเอ่อ สงสัยหรืออะไรอยากทักมาเป็นการส่วนตัวทักเราได้นะคะเราว่างแล้วเราจะตอบให้ทุกคำถามที่คุณสงสัยเลยนะคะวันนี้ก็จบของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูของคนที่เกิดวันจันทร์ต่อไปเลยนะคะวันนี้ของคนที่เกิดวันอาทิตย์จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ